สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะยังอยู่กับเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะมารวบรวม สีประจำตัวละครของเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ที่เปิดเผยมาใน Character Book แล้ว โดยที่สีพวกนี้เนี่ยเป็นสีที่อาจารย์ผู้เขียนเรื่องอย่างอาจารย์วากุยเคนเป็นคนเลือกให้กับตัวละครนั้นๆเองเลย ไปดูกันว่าสีประจำตัวของพวกเขาเนี่ยจะเป็นสีอะไรกันบ้าง รับรองว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่คนแรกๆเลยทีเดียว มากันที่ตัวละครตัวแรกซาโนะมันจิโร่หรือว่าไมกี้นั่นเอง โดยที่สีประจำตัวของไมกี้เนี่ยก็คือสีแดงสด โดยที่สีแดงสดเนี่ยให้ความหมายถึงความเร่าร้อน ความน่าหลงไหล ความน่าตื่นเต้นกระตือรือร้น ความมุ่งมั่น ความเป็นผู้นำ ความกล้าหาญ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนับว่าสื่อถึงไมกี้ได้ดีมากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันสีแดงสดเนี่ยก็ยังมีด้านลบที่ชัดเจนมากๆอีกด้วยนั่นก็คือหมายถึงความโกรธแค้น ความเก็บกด แล้วก็สื่อถึงความก้าวร้าวทางอารมณ์ได้อีกด้วย เรียกว่าเป็นสีที่แทนไมกี้ได้ดีจริงๆ คนต่อมาเนี่ยก็คือริวกุจิเคนหรือว่าดราเคนของเรานั่นเอง โดยที่สีประจำตัวของเคนจินเนี่ย แอดมินอ่านครั้งแรกก็ยังรู้สึกน่ารักมากๆเลย เพราะว่าสี image ของเขาคือสีชมพู โดยถ้าตีความพื้นๆจากสีชมพูแล้วเนี่ยแอดมินมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงกับตัวของดราเคนเท่าไหร่ เพราะว่าสีชมพูเนี่ยมันเป็นสีที่เป็นตัวแทนของสตรี ความนุ่มนวลอ่อนโยนไร้เดียงสาเยาว์วัยการดูแลใจใส่ ความทนุถนอม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจดี ความอ่อนหวาน ความรักเสน่ห์มิตรภาพ แล้วก็ความอ่อนไหวทางอารมณ์ ซึ่งมันมีเพียงแค่บางอย่างเท่านั้นที่ตรงกับดราเคนแต่ว่าพอมามองลงลึกแล้วเนี่ยสิ่งที่สีชมพูเป็นมากกว่านั้นและคิดว่าผู้เขียนเนี่ยเลือกหยิบสีชมพูให้กับดราเคนเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะความหมายแฝงของสีชมพูมากกว่า เพราะว่าความหมายแฝงของสีชมพูเนี่ยเขาเชื่อว่าสีชมพูเป็นสีที่มีความสามารถในการรักษาหัวใจทำให้รู้สึกอารมณ์ดี และนอกจากนั้นสีชมพูเนี่ยก็ยังเป็นสีที่ช่วยทำให้จิตใจเนี่ยสงบผ่อนคลายแล้วก็อ่อนโยนได้อีกด้วย สีชมพูก็ยังกระตุ้นให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นอีกด้วย ความหมายเชิงลึกของสีชมพูเนี่ยดูตรงกับดราเคนมากกว่าความหมายที่ตื้นเขิน เพราะว่าความหมายเกี่ยวกับการรักษาเยียวยาและนอกจากนั้นยังสื่อถึงความมั่นใจกระปรี้กระเปร่าแล้วก็อยู่ด้วยแล้วสนุกสนานเนี่ยมันเป็นบุคลิกที่ดราเคนเนี่ยให้กับไมกี้แบบตรงๆเลยคือดราเคนเนี่ยนอกจากจะเป็นเพื่อนสนิทของไมกี้แล้วเขายังเป็นเหมือนกับที่พักใจแห่งหนึ่งให้กับไมกี้อีกด้วยเรียกว่าเป็นคนสำคัญของไมกี้ที่ทำให้ตัวของไมกี้เนี่ยไม่จมดิ่งลงไปสู่ด้านมืดนั่นเองมากันที่คนต่อมาอย่างพระเอกของเรื่องทาเคมิจิ ฮานากากิ โดยสีประจำตัวของทาเคมิจิเนี่ยคือสีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนเนี่ยสื่อถึงความสงบผ่อนคลายแล้วก็ความเป็นมิตร ซึ่งก็สื่อถึงตัวทาเคมิจิได้อย่างตรงตัวเลยทีเดียว และนอกจากนั้นความหมายแฝงของสีเขียวอ่อนเนี่ยยังตรงกับทาเคมิจิแบบสุดๆอีกด้วย เพราะว่าสีเขียวอ่อนสื่อถึงการแก้ไขและการเยียวยา นั่นหมายถึงตัวของทาเคมิจิที่พยายามที่จะแก้ไขเรื่องราวต่างๆให้จากร้ายกลับเป็นดีเนี่ยมันตรงกับเขามากๆเลย มากันที่คนต่อมาอย่างมิทซุยะ ตัวของมิทซุยะเองเนี่ยเขามีสีประจำตัวคือสีส้ม สีส้มเนี่ยสื่อให้เห็นถึงความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกสดใส และนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นสีที่สื่อถึงความกระปรี้กระเป๋า แล้วก็เป็นสีที่ทั้งอ่อนโยนและทั้งเท่ไปพร้อมๆกันอีกด้วย มากันที่คนต่อมาอย่างบาจิ โดยที่บาจิเนี่ยเขามีสีประจำตัวก็คือสีน้ำเงินเข้ม โดยที่สีน้ำเงินเข้มของเขาเนี่ยสื่อให้เห็นความรู้สึกน่าเชื่อถือ ความมั่นใจ ความมั่นคง และนอกจากนั้นยังสื่อถึงความเศร้าโศกอีกด้วย คนต่อมาเนี่ยก็คือจิฟุยุนั่นเอง โดยที่จิฟุยุเนี่ยมีความละม้ายคล้ายใกล้เคียงกับบาจิ แต่ว่าก็ยังมีความเป็นคู่ตรงข้ามกันอีกด้วย เพราะว่าสีประจำตัวของเขาคือสีฟ้าอ่อน ซึ่งนับว่าอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับสีน้ำเงิน แต่ว่าเป็นสีที่เข้มสุดกับอ่อนสุดเลยนั่นเอง สีประจำตัวฟ้าอ่อนของจิฟุยุนั้นสื่อให้เห็นถึงความสงบ ความผ่อนคลาย ความเงียบ และสันติภาพ คนต่อมาคือหัวหน้าหน่วยที่สี่อย่างสไมลี่ คาวาตะ นาโฮยะนั่นเอง โดยที่สี Image Color ประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นสีเดียวกับมิทซุยะเลย นั่นก็คือสีส้ม ก็สื่อถึงความอบอุ่น ความสดใส และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสื่อถึงความกระปรี้กระเป๋า สื่อถึงความน่ารักแล้วก็ความเท่ไปพร้อมๆกันอีกด้วยตัวละครตัวถัดมาเนี่ยนับว่าเป็นตัวพิเศษมากๆเลยอย่างซาโนะชินิจิโร่หรือว่าพี่ชายของไมกี้นั่นเอง โดยที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยผู้เขียนแทนเขาด้วยสีทอง ซึ่งนับว่าเป็นเฉดสีที่พิเศษและไม่สามารถผสมได้จากสีทั่วๆไป สีทองเนี่ยสื่อถึงความมั่งคั่ง ความอบอุ่น ความเป็นมิตร ความสร้างสรรค์ และยังเป็นสีที่สื่อได้ถึงผู้คิดค้นนักประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ อิสรภาพ ความเมตตารวมไปถึงการมองโลกในแง่ดีอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นสีที่เป็นตัวแทนของสิ่งพิเศษหลายๆอย่าง และนอกจากนั้นเนี่ยสีทองเนี่ยยังเป็นตัวแทนของสีของผู้ที่เป็นเทพเจ้าแสงอาทิตย์อะไรประมาณนี้อีกด้วย มากันที่ตัวละครถัดมาอย่างฮาเนมิยะคัตสึโทระกันบ้าง โดยที่ตัวของคัตสึโทระเนี่ยมีสีประจำตัวก็คือสีเหลือง ซึ่งนับว่าเป็นสีของความสมดุลเลยทีเดียว สีเหลืองของคัตสึโทระเนี่ยสื่อได้ถึงความเบิกบานใจพลังอนาคต อุดมคติจินตนาการและความหวัง แต่นอกจากนั้นเนี่ยยังมีด้านลบที่สื่อถึงคัตสึโทระได้ตรงมากๆเลยนั่นก็คือความขี้ขลาดความไม่จริงใจและการทรยศอีกด้วย ตัวของคัตสึโทระเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสีเหลืองทั้งด้านดีและด้านลบให้เราเห็นกันในเรื่องเลยทีเดียว มากันที่น้องทาจิบานะนาโอโตะกันบ้าง โดยที่นาโอโตะคุงเนี่ยมีสีประจำตัวก็คือสีเทา สีเทาของนาโอโตะเนี่ยสื่อถึงความคลาสสิก ความสุขุม ความมีเหตุผล ความเด็ดเดี่ยว แล้วก็ความมั่นคง แหม เป็นสีที่สื่อถึงนาโอโตะได้ดีงามจริงๆ ตัวละครตัวต่อมาเนี่ยก็คือนางเอกของเรื่องอย่างทาจิบานะฮินาตะนั่นเอง โดยที่ฮินะจังเนี่ยมีสีประจำตัวก็คือสีขาว ซึ่งนับว่าเป็นสีที่สื่อถึงเด็กแล้วก็ความบริสุทธิ์นั่นเอง แทบจะตรงกันข้ามกับน้องชายของเธออย่างนาโอโตะที่เป็นสีเทาเลยทีเดียว โดยที่สีขาวเนี่ยเชิงลึกแล้วมันจะสื่อให้เห็นถึงความสะอาด ปลอดภัยเรียบง่าย ความเปิดเผยจริงใจแล้วก็ความเมตตา ก็นับว่าสื่อถึงฮินะจังได้ดีมากๆเลย รวมถึงสีขาวเนี่ยยังช่วยชำระล้างจิตใจให้รู้สึกมีกำลังใจด้วย ก็แหมเรียกว่าเป็นกำลังใจของพระเอกของเรื่องอย่างทาเคมิจิคุงสุดๆ ตัวละครตัวถัดมาก็มากันที่ตัวโกงของเรื่องกันบ้างอย่างคิซากิเทตตะ โดยที่ตัวของเขาเนี่ยมีสีประจำตัวก็คือสีดำสนิทเลยนั่นเอง โดยที่สีดำนี้เนี่ยมันสื่อได้ถึงความลึกซึ้งความน่าเกรงขาม ความทุกข์ ความโกรธ ความตาย การมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็การบีบบังคับอีกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันยังสื่อถึงความดีงามและความเลวร้ายได้อีกมากมายหลายรูปแบบเลยสำหรับสีดำ แต่เนี้ยคือหยิบมาในส่วนที่ใกล้เคียงกับคิซากิมากที่สุด เพราะว่าสีดำเนี่ยยังสื่อถึงความกลัวความชั่วร้ายความลึกลับการควบคุมและความมืดต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลย และตัวละครตัวถัดมาก็ยังอยู่กันที่ตัวโกงของเรื่องอย่างฮันมะชูจิ สีประจำตัวของฮันมะเนี่ยก็คือสีม่วง โดยที่สีม่วงของฮันมะเนี่ยไม่ได้สื่อถึงความลึกลับและความหรูหราสูงส่งแต่อย่างใด แต่มันสื่อถึงความสง่างาม ความเย่อหยิ่ง ความอวดดี การโอ้อวด ความโศกเศร้านั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นความเร้นลับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นอารมณ์ด้านมืด สีม่วงในเชิง dark หน่อย ที่ดูเป็นฮันมะมากกว่าสีม่วงในเชิงที่ดีนั่นเอง คนต่อมาเนี่ยก็คือมาโคโตะ ซึ่งมาโคโตะเองเนี่ยมีสีประจำตัวคือสีเขียว olive โดยที่สีเขียว olive เนี่ยสื่อถึงความคลาสสิก ความโบราณร่วมสมัย และนอกจากนั้นก็ยังสื่อถึงความหลบเร้นอีกด้วย มากันที่ทาคุยะกันบ้าง โดยที่สีประจำตัวของทาคุยะเนี่ยก็คือสี marine blue ความหมายก็คือความเยือกเย็น ความสงบของจิตใจ ความเฉยชา การปกปิดความรู้สึก แล้วก็ความอ่อนโยนนั่นเอง คนต่อมาเนี่ยก็คือคาซูชินั่นเอง โดยที่คาซูชิเนี่ยมีสีประจำตัวของเขาก็คือสีเหลืองมะนาว โดยที่สีเหลืองมะนาวเนี่ยสื่อให้เห็นถึงความสนุกสนาน ความร่าเริง ความมีชีวิตชีวา และอีกนัยยะหนึ่งของสีเหลืองเนี่ยก็ยังบ่งบอกถึงความขี้ตกใจ ความขี้กลัวอีกด้วย โดยที่สีเหลืองมะนาวเนี่ยเป็นสีที่เป็นตัวแทนของจุดสนใจ แล้วก็ความฝักใฝ่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และตัวละครตัวถัดมาอย่างเซโตะอาซุชิหรือว่าอาคุงนั่นเอง โดยที่สีประจำตัวของอาคุงเนี่ยก็คือสีส้ม แหมในเรื่องนี้มีตัวละครที่มีสีประจำตัวเป็นสีส้มหลายตัวเหลือเกิน สีส้มของอาคุงเนี่ยก็ยังคงสื่อถึงความอบอุ่นความสดใส ทั้งน่ารักแล้วก็ทั้งเท่ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ความกระปรี้กระเป๋าอีกเช่นเดียวกัน และตัวละครตัวสุดท้ายของคลิปนี้อย่างซาโนะเอมาจัง โดยที่เอมาจังเนี่ยมีสีประจำตัวก็คือสีที่ผสมกันระหว่างสีชมพูและสีแดงนั่นเอง โดยที่สีแดงและสีชมพูผสมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นสีมาเจนต้าหรือว่าหนึ่งในแม่สี ซี เอ็ม วาย เค นั่นเอง เป็นสีที่ผสมกันระหว่างสีแดงที่เป็นสีเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็สีชมพูที่เกี่ยวข้องกับความอ่อนโยนแล้วก็จิตวิญญาณความรักอะไรพวกนี้ มันเลยเป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสมดุลทางอารมณ์แล้วก็จิตวิญญาณนั่นเอง โหฟังดูยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอ่านไปถึงท้ายๆของเรื่องแล้วเนี่ยจะทราบดีถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในนัยยะของสีนี้ที่เกี่ยวพันกับเอมาจังมากๆเลย เพราะว่าการมีอยู่ของเอมาจังเนี่ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนในทางที่ดีของตัวละครในเรื่องนั่นเอง เพราะว่าเอมาจังเนี่ยเธอเปรียบเสมือนกำลังใจของตัวละครสำคัญสำคัญหลายๆตัวในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นดราเคนหรือไมกี้เองก็ตาม ตัวของเธอเนี่ยเปรียบเสมือนที่พึ่งทางจิตใจให้กับคนอื่น และนอกจากนั้นสีมาเจนต้าเนี่ยก็ยังสื่อถึงความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอีกด้วย และสีมาเจนต้าเองก็ยังสื่อถึงความสร้างสรรค์และการกระตุ้นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น มันจึงเป็นสีที่สื่อถึงตัวละครเอมะได้อย่างดีที่สุดสีหนึ่งเลยทีเดียว เรียกว่าโหเป็นความเฉียบขาดในการมองสีและตัวละครของอาจารย์วากุยเคนเลยทีเดียว เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างสำหรับสีประจำตัวของตัวละครเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ เพื่อนๆคนไหนคิดว่าสีไหนที่ตรงหรือไม่ตรงกับ character ไหนของเรื่องนี้กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเมาท์มอยกันได้ข้างล่างนะ ส่วนวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกแอดมินไว้ได้จ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบาย ไปก่อนละ สวัสดีจ้า